วิธีต่อเหล็กเส้นอย่างถูกวิธีที่น้อยคนจะรู้นะครับ ก็นี่นะครับก็มี2วิธีในการต่อนะครับ เพื่อนๆต่อแบบไหนกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการต่อ เหล็กเส้นนะครับ ที่เป็นเหล็กกลมแบบนี้อย่างถูกวิธีนะครับผม ก็นี่นะครับจะมีอยู่2แบบนะครับ ในการต่อนะครับผม ในการต่อเหล็กเส้นแบบนี้คือการต่อวิธีที่ ผิดนะครับ ผม ในการต่อเหล็กเส้นที่ถูกวิธีนะครับ นี่เลยครับต้อง เหลา ตัวเหล็กนะครับ ให้เป็นรูปดินสอแบบนี้นะครับผม แล้วนำมาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมให้รับชมทั้งสองแบบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อมออกมาแล้วนะครับ แล้วเจียเก็บแบบนี้ แทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับผมนี่นะครับผมจะใช้ค้อนเคาะนะครับ เพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับผมถ้าเกิดว่า เหล็กเส้นตัวนี้นะครับ ทำการรับน้ำหนักมากๆนะครับ เทียบกันระหว่าง2เส้นนี้นะครับผมดูที่ว่าตัวไหนจะดีกว่ากันแข็งแรงกว่ากันนะครับ จะใช้ค้อนเคาะไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค้อนเคาะทีเดียวนะครับ รอยเชื่อมที่เราเชื่อมไว้นะครับ แล้วเจียเก็บตัวนี้หักแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เรา เจียเป็นรูปดินสอก่อนทำการเชื่อมนะครับ เนี่ยนะครับ เราเคาะไปเถอะครับยังไงก็ไม่หักนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับผมเห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับของการ เชื่อมเหล็กต่อเหล็กเส้นนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมแบบวิธีแรกที่ผมเชื่อมนะครับ วิธีนี้ไม่ต้องเชื่อมเลยนะครับผม ให้เราเชื่อม ต่อแบบนี้เลยดีกว่านะครับ จะทนและแข็งแรงกว่านะครับ ผมเชื่อมต่อแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องมาเชื่อมแนวตรงแบบนี้นะครับ ถ้าจะเชื่อมแนวตรงนะครับ ต้องเชื่อม แบบที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือเจียให้เป็นรูปดินสอก่อนนะครับถึงจะนำมาเชื่อมนะครับ การที่เราเจียเป็นรูปดินสอก่อนนำมาเชื่อมนะครับ คือเราจะมี พื้นที่นะครับ ให้เราเชื่อม เก็บได้นะครับ แล้วก็จะทนแข็งแรงกว่านั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็นำไอเดียการต่อเหล็กเส้นนะครับ แบบถูกวิธีมาฝากเพื่อนๆนะครับ ผม เอาไปทำตามมันได้เลยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆช่างได้รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ